สวัสดีค่ะยายเจมาแล้วค่ะสำหรับคลิปที่สามของงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นเลขเด็ด เลขที่ยายเจเก่งว่า จะต้องมีแน่นอนไม่อยู่ในสองตัวบนก็สองตัวล่าง หรือมีทั้งสองตัวบนและสองตัวล่างค่ะเรามาดูกัน ผลงานงวดที่แล้วของยายเจ๊หนึ่งเมษายนนะคะรางวัลที่หนึ่งสองตัวบนออกแปดหนึ่งถูกต้องไหมคะ สองตัวล่างออกเก้าศูนย์นะคะดูเลขที่ยายเจ๊ให้งวดที่แล้ว มีเลขหกเลขสี่เลขห้า ไม่มีเลขแปดเลขหนึ่งเลขเก้าเลขศูนย์ค่ะ แสดงว่างวดหนึ่งเมษา เลขเด่นของยายเจ๊ไม่ออกเลยนะคะ เป็นครั้งแรกในปีนี้หลังจากที่ออกต่อเนื่องกันมาตลอดตั้งแต่ต้นปีนะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่างวดต่อไป เลขเด่นที่ยายเจ๊ให้จะมีตัวไหนบ้างนะคะ เลขเด่นของงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ยายเจ๊จะให้ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะตัวที่หนึ่งคือเลขเก้าค่ะ ตัวที่สองคือเลขเจ็ดค่ะ ตัวที่สามคือเลขศูนย์ค่ะ และตัวที่สี่คือเลขแปดค่ะ ค่ะ จะมี สี่ตัวนี้ไหมในเลข สองตัวบนที่ออกหรือสองตัวล่างที่ออก จะดูความแม่นแม่นปังปังของยายเจ๊จะแม่นต่อเนื่องเหมือนเช่นเดิมไหมค่ะขอให้ทุกคนเฮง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 นะคะ สวัสดีค่ะ